ผมจะอธิบายศัพท์ไอ้ศัพท์ที่ว่าศัพท์ไหนมันแปลว่าอะไรทำไมมันถึงแปลว่าอย่างนั้นแล้วมันมีเทคนิคการแปลยังไงถึงจะเข้าใจ ส่วนวิธีการ ที่จะแปลให้จำเนี่ย นักเรียนจะต้องแปลด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่แปลแล้วฟังผมอย่างเดียวแล้วจะแปลได้ impossible เป็นไปบ่ได้ อืม เอานะครับมาถึงเตสัพเพปิอย่างที่เคยบอกแล้วครับถ้าเห็นเต เห็นเตเห็นสัพเพเนี่ย ถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือคำกลางๆจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ หนังสือที่เราขึ้นมาแล้ว นะ บางครั้ง บางครั้งนะครับผมอาจจะไม่ได้แปลตรงในหนังสือนะฮะ แต่ถ้าคำลอยๆคำกลางๆเนี่ยเต สัพเพปิชนาอันว่าชนทั้งหลายแม้ทั้งปวงเหล่านั้น ศัพท์พวกนี้เห็นบ่อยแล้วครับไม่ต้องมาเขียนนะอนุภวิงสุ อนุภวิงสุเนี่ยแปลว่าเสวยแล้ว เสวยไม่ใช่กินนะอันนี้ คือครอง นั้นเรามาดูคำข้างหน้าเนี่ยเราจะรู้ว่าศัพท์นี้มันควรจะแปลว่าอะไรข้างหน้าเนี่ยคือสัมปัตติง นึกถึงสมบัติเมธานีเอาไว้ สัมปัตติงซึ่งสมบัติซึ่งสมบัติซึ่งสมบัตินั้นอะไรซึ่งสมบัตินะ ครองเนาะ ย่อมครอบครองเอ่อครอบครองแล้วซึ่งสมบัติแล้วออกมาจากอิงโสนะสังเกตตัวนี้ด้วยเนี่ยผมย้ำย้ำแล้วย้ำอีกนะพดุงเกียรติทำอะไร ผมถึงย้ำแล้วย้ำอีกนะว่าพยายามสังเกตนะไม่ใช่สักแต่ว่าเขียนอย่างเดียว นะอย่างตัวนี้ซึ่งสมบัติซึ่งสมบัติมันต้องอะไรซึ่งสมบัติซึ่งความจริงแล้วอนุน้อยภายหลังตามภวะมาจากภูธาตุ เป็นตามแล้วถ้าแปลมันแปลไม่ออกนะครับเป็นตามแล้วซึ่งสมบัตินะ มืดตึ๊ด นั่นก็แปลว่าเสวยหรือครองแล้วครอบครองแล้วได้เลยครับคือดูคำนี้เป็นหลักนะก็จะแปลออกสมบัติสมบัติอันเป็นแบบไหนสะทิสัง สะทิสังนึกถึงภาษาไทยนะถ้าเป็นพระนี่จะง่ายหน่อยสาธิสลักษณ์ พระบรมสาธิสลักษณ์ หรือว่าไม่เคยได้ยินอีก <laughs> อ่าสาธิสลักษณ์ก็คือรูปเหมือน รูปเขียน ฉายาเออสาธิสลักษณ์คือรูปปั้นขออภัยเป็นรูปปั้นนะฮะ ถ้าฉายาลักษณ์คือรูปเขียนรูปถ่าย ฉาย ฉายพระรูป นั้นสาธิคือสาธิสะมาจากศัพท์นี้ อันเช่นกับ อันเช่นกับด้วยสมบัติรัญโยของพระราชา จบแล้วนะครับประโยคต่อไปยะธาถ้ามีประโยคยะธาจำไว้เลยนะฮะ มีประโยคยะธาเนี่ย ถ้ามียะมันก็ต้องมี ตะ นี่ครับ ถ้ามียะมันก็ต้องมีตะนะครับมันจะทิ้งกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ยะธามันก็ต้องคู่กับตะทายะธาในการใดตะทาก็ต้องในการนั้นและวิธีการแปลศัพท์นี้เนี่ยแปลก่อนเลยครับ เขาจะแปลตอนไหนผมไม่รู้ แต่ที่ผมรู้คือ เห็นก่อนแปลก่อนจบครับ เนี่ยยะธาเจอแบบนี้แปลแบบนี้ครับเป็นกาลสัตตมีด้วยแล้วก็ไม่ผิดนะฮะ ยะธาในการใดราชาอันว่าพระราชาสัพพาลังการปฏิมดิโตเคยเห็นหรือยังครับศัพท์นี้ เคยเห็นหรือยังสัพพะแปลว่าอะไรครับ อ่าทีนี้ศัพท์นี้อลังการะคืออะไร อลังการครับเหลือศัพท์เดียวคือปฏิมันดิโตปฏิมันดิโตตัวนี้เดี๋ยวก็เห็น เนี่ยถ้าเราแยกศัพท์อย่างนี้ปุ๊บเห็นแล้วเป็นผู้ประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องอลังการทั้งปวงอ่า นะสายตลอด ผู้ไม่ใช่เป็นผู้ประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง อภิรุหิตวาหัตถิง ทำยังไงล่ะซึ่งช้างสู่ช้างเนี่ยทำยังไงได้ ต้องอะไรครับช้างเนี่ย ต้องขึ้นครับอภิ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 แปลว่าอะไรนะอุปสรรค
อภิยิ่งใหญ่เฉพาะหน้า
อภิยิ่งใหญ่จำเพาะไอตัวจำเพาะเนี่ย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  รุหะแปลว่าขึ้นนะขึ้นเฉพาะแล้วเนี่ยเนี่ยอภินะฮะ ขึ้นเฉพาะแล้วขึ้นต้องขึ้นสู่นะ แกขึ้นซึ่งนะครับ ต้องสู่ถ้าแปลซึ่งผิดทันทีเลยนะผิดสำนวนบาลีขึ้นแล้วสู่ช้างวิจรติย่อมเที่ยวไป สัญจรครับวิจรสัญจรเนี่ยอันนี้เห็นตั้งแต่เรื่องพระราธะแล้ว จบประโยคนี้ตถาในการนั้น เตชนาหรืออมัจจานะหนังสือรู้สึกจะขึ้นอมัจจาแต่ถ้าเราขึ้นชนาก็เอาชนามาเลย เตอมัจเตชนาว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นวิจรันติย่อมเที่ยวไปตเถวะ เนี่ยเวลาท่านแปล ผมเห็นเป็นบางรูปนะไม่ให้ความสำคัญนะมันตตเถวะอย่างนั้นนั่นเทียวต้องแยกศัพท์นะครับ คือหนังสือจะเป็นยังไงท่านก็ต้องแยกศัพท์ออกนะตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียวแล้วเวลาแปลพยายามเอาเอวะมาติดกับศัพท์ที่มันอยู่เพราะอะไรเพราะเวลาเราขึ้นไปประโยคสามมันจะง่ายถ้าเกิดว่าเราแปล พอเห็นนั่นเทียวเอวะนั่นเทียวคือแยกออกมาต่างหากเราก็ไม่รู้ว่าเอวะศัพท์นั้นมันอยู่ติดกับตัวไหนกันแน่ นะ ประโยคต่อไปเป็นประโยครถไฟครับประโยครถไฟมาแล้วถึงสถานีสามเสน ตัสมิงนะครับครั้นเมื่อตัวนี้ขึ้นอะไรมาครับราชา
รันเย
อารันเยนะครับนี่ถ้าเขียนไปแล้วก็ง่ายหน่อย ตัสมิงรันเยครั้นเมื่อพระราชานั้นวิจรันเตวิจรติอันเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นอันตะปัจจัย อันตะตัวนี้มันแปลว่าอยู่ทำไมมันต้องเป็นนะเตเพราะมันเป็นกิริยาลักษณะของรันเยรันเยแปลว่าครั้นเมื่อไอ้ตัวนี้มันต้องเป็นสัตตมีตามนะครับมันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้โดยประการทั้งปวงห้ามเด็ดขาดนะ อัตเสนวา เวลาแปลศัพท์มานี่ผมยังไม่ได้แนะนำ ด้วยด้วยม้าหรือ ระเถนวาหรือว่าด้วยรถ หรือหรือว่านะครับเนี่ยวาศัพท์นะแปลว่าหรือ หรือว่า แต่เวลาท่านแปล ขอให้อ่านศัพท์ติดกันนะ อัตเสนะ วาด้วยม้าหรือ ระเถนะวาหรือว่าด้วยรถ ต้องอ่านอย่างนี้ไม่ใช่อาเสนะด้วยม้าวาหรือวาหรือว่าระเถนะด้วยรถมีบางรูปนะแปลแบบนี้ ไม่ถูกนะ ทำไมถึงไม่ถูก ก็อย่างที่ผมบอกเวลาขึ้นประโยคสามมันมีปัญหาครับ ถ้าแปลแบบนั้นมันมีปัญหาเพราะเราไม่เข้าใจศัพท์ไม่เข้าใจในรูปประโยค ต่อไปนะครับ หรือหรือว่านะ เสร็จแล้ว ประโยคนี้นะอันตรายนะฮะประโยคนี้อันตรายเพราะอะไรถึงอันตรายมีอยู่สองตัวถามว่ามีประธานไหม ไม่มีนี่เออมีอยู่สามตัวเตปิเนี่ยไม่มีประธานนะและไอเตปิตัวนี้เป็นตัวกำชับประธานขึ้นมาถ้าเราขึ้นชนาก็เอาชนาฉายตลอดเลยฮะ ถ้าขึ้นอมัจจาก็อมัจจาไปเนี่ยผมเริ่มต้นด้วยชนาก็เลยชนามา ชนานว่าชนทั้งหลายเตปิแม้เหล่านั้นวิจรันติย่อมเที่ยวไปตถาเอวะ เจอครั้งที่สองละอย่างนั้น นั่นเทียว จบประโยคประโยคต่อไปประโยคนี้ยากหน่อยนะดูให้ดีนะครับ อ่าเอวังเอวังนะเอวังเต ประธานมาแอบอยู่หลังเอวังนี่เตนะครับ เตก็ยังคงขึ้นมาเหมือนเดิม ฉายมาแล้วก็ต้องฉายต่ออย่าไปเปลี่ยนเขา เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ทีนี้เอวังมันจะแปลเลยมันแปลไม่ได้นะเอวังอย่างนี้มันมันแปลไม่ได้ครับ นั้นก็เอกโตหุตวาตัวนี้เป็นสำนวนนิยม เอไม่ใช่อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ แต่ก็พอแปลได้อยู่ถ้าไม่คิดอะไรมากนะ แต่ตรงนี้ต้องคิดนิดนึง อนุภวิงสุนะครับเสวยแล้ว สัมปัตติงซึ่งสมบัติ เอกโตเอกโตตัวนี้ก่อนนะฮะ ตัวนี้ก่อนเอกโตตัวหลังก่อน โดยความเป็นอันเดียวกันก็เอกะก็อันเดียวนะโตก็โดย อานุภาเวนะเนี่ย ด้วยนะตติยาวิภัตแปลว่าด้วยด้วยอานุภาพปุญญานัง นะอันนี้อานังเนี่ยแห่งแห่งบุญทั้งหลายแล้วบุญตัวนี้มันเป็นบุญแบบไหนเขาก็เลยอธิบายออกมาเป็นคำนี้ครับซึ่งเป็นคำแปลยาก นะ นี่ครับเขาเลยอธิบายออกมาแบบนี้ มันเป็นคำแปลยากครับ ด้วยอำนาจแห่งบุญทั้งหลายเสร็จแล้วไอ้กตานังเนี่ยปกติกตะนั้นแปลว่า กตะแปลว่า อันกระทำแล้วต้องมีอันนะฮะตัวหนึ่ง แล้วก็กระทำแล้ว ไอ้ตัวกตะนี่ไปเจอที่ไหนก็ช่างวิภัตไหนก็ช่างนะฮะ อย่าลืมตัวนี้ครับ อย่าลืมเนี่ยอันตัวที่แปลว่าอันอันกระทำแล้วเพราะว่ามันเป็นกรรมวาจกไม่มีก็ต้องไปหา มาให้ได้ นะครับต้องดึงมาให้ได้ แห่งบุญทั้งหลาย แล้ว มันมีคำหนึ่ง อันแล้วก็ อันตน พอเข้าใจไหมครับคำนี้
เข้าใจครับ
อันอันตนคือถ้าสามารถให้คำตอบได้ว่าทำไมมันจึงแปลว่าอันอันตน ทำไมเขาถึงแปลอย่างนั้นนี่ถ้าสามารถให้คำตอบได้นั่นแสดงว่าท่านสามารถที่จะแปลหนังสือเดินหน้าต่อไปด้วยตัวเองได้แล้ว แต่ถ้ายังเอ๊ะไม่มั่นใจ ยังไม่เข้าใจไม่รู้สินะเออ มันก็ ต้องต้องอาศัยมานั่งฟังต่อ คำว่าอันอันตนเนี่ยเราเจอบ่อยแล้วครับ เพราะอันตัวแรกผมจะพูดอันตัวแรกคืออะไร
ของอันของอันนั้นที่เหมือนกันตาตา
ตัวแรกครับ
ตอนแรก อันของอันตาที่อาจารย์เขียนมา
ตอบได้แค่นี้แค่นี้ก็อยากตอบ
ได้ อัน
แค่นี้ก็อยากตอบอันตัวแรกเป็นอันที่เป็น วิเศษณะ
อ๋อ
คือกตานังเนี่ยมันเป็นวิเศษณะของคำว่าปุญญานังดูวิภัตมันเหมือนกันมันก็เลยแปลว่าอันครับ แล้วอันตัวที่สองมาจากอันอัตนาเนี่ยอัตนาเพราะมันต้องขึ้นตัวที่แปลว่าอันมาอยู่แล้ว อันอันตน เสร็จแล้วแทนที่เขาจะแปลกระทำแล้ว เขาไม่แปล เขาดันไปแปลตัวหน้าหุตวาเป็นเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันกตะกระทำแล้ว นี่ครับเป็นเสร็จแล้วโดยความ เป็น อันเดียวกันเสร็จแล้วก็กตะกระทำแล้ว เนี่ยมันมายากอยู่ตรงนี้แทนที่จะแปลว่าอันตนเนี่ยอักกตะกระทำแล้วกลับไปแปลว่าอันตนเป็นโดยความเป็นอันเดียวกันกระทำแล้ว กลับไปแปลอย่างนี้ ทำไมถึงแปลอย่างนี้เพราะแปลเอาความเพื่อให้ได้ความหมายไงครับท่านลองคิดดูว่า คนทั้งหมดเนี่ย เอกโตสัมปติอนุภวิงสุคือ ใช้สะสมบัติร่วมกันเสวยสมบัติร่วมกันมีสุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมต้านเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมดที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะอานุภาพแห่งบุญแล้วบุญนี้มันเป็นยังไงบุญที่ เคยกระทำมาร่วมกันความหมายเอกโตหุตวาคือบุญที่เคยกระทำมาร่วมกันดังนั้นเขาเลยแปลแบบนี้ไงครับมันทำให้เราแปลยาก ถ้าเราจะแปลแบบง่ายๆก็ได้นะฮะ อันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น เป็นโดยความเป็นอันเดียวกันอย่างนี้แปลไปเลยนะเสวยแล้วซึ่งสมบัติด้วยอานุภาพแห่งบุญอันอันตนกระทำแล้ว ก็ได้ แค่แปลถูกก็สุดยอดแล้วครับ ใช้ได้นะฮะ ต่อไปเลยครับปณะก็พูดถึงเรื่องรถ บี เอ็ม นะของพระราชา รัญโยปณะ เอ่อเป็นครั้งแรกนะครับที่เราเจออิติที่ไม่ได้แปลว่าดังนี้เนี่ย เป็นครั้งแรกเลยนะปณะก็อัสสาอันว่ารถ บี เอ็ม ทั้งหลาย ปัญจห้า ปัญจห้าเสร็จแล้วอิติตัวเนี้ยคือครับเป็นครั้งแรกที่เจอ เดี๋ยวเราก็จะเจอเรื่อยๆนะอิตินะครับแปลว่าคือนะ อิติคือ เสร็จแล้วก็แปลอันว่าทุกตัวเลย แล้วไม่มีดังนี้อิติแปลว่าคือไปแล้วจะไม่มีดังนี้แล้วครับ แปลว่าคือไปแล้วห้ามมีดังนี้อิติคือพะโลอันว่ามาชื่อว่าพละอันว่ามาชื่อว่าพละวานะอันว่ามาชื่อว่าปุปะอันว่ามาชื่อว่าปุปะวานะอันว่ามาชื่อว่าสุปัตตะนี่เป็นชื่อของรถเบนซ์ ห้าคัน โหน รัญโยของพระราชาโหนติมีอยู่หรือโหนติย่อมมีรัญโยแก่พระราชาได้นะ แต่ผมผมว่าให้แปลว่าของดีกว่า รัญโยของพระราชาโหนติมีอยู่โหนติก็มีค่าเท่ากับอัตถินั่นแหละครับมันธาตุว่ามีว่าเป็นด้วยกัน นะ ธาตุว่ามีว่าเป็นด้วยกันโหนติมีอยู่และแปลสุดท้ายไปเลยนะแปลว่ามีอยู่อย่างเนี้ยจะง่ายกว่า เข้าใจนะประโยคนี้ คือตอนแรกเราอาจจะแปลยากหน่อยพอ พอนานๆเข้าเดี๋ยวจะจะเข้าใจครับประโยคนี้ คือตอนนี้ก็ต้องเข้าใจว่าต้องฉันแล้วครับ อ่าครับ
ว่าไปแล้วพัตตานังพัตตา
นิมนต์ครับ